สวัสดีครับสายล่าครับผม นี่สายล่าได้นำนกต่อ อีกตัวหนึ่งเข้าค่ายเนาะครับเนาะ เพื่อได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องที่ได้รับชมกันครับผม ก็ได้มีแนวรับชมใหม่ๆไปเลยเนาะครับเนาะ ได้รับเข้ามาครับผม ครับยังบ่ทันมีชื่อเนาะครับเนาะ นี่ครับผม นี่ครับหัวแตกเลยครับเด้อเหยี่ยวประกบ แต่หลายปีแล้วครับ อายุกรง3 ปีครับผม ไปเลย50ขึ้นครับผม นี่แหละครับนกเก่าเนาะครับเนาะ บ่แม่นนกใหม่นะครับ ครับ ช่างไว้ครับ ปกติบางตัวเนี่ยของที่บินหลุดแล้วครับนี่ ครับผม นกต่อตัวใหม่เนาะครับเนาะ เอานำ เข้ามาเพราะได้เฮ็ดคลิป พอได้ให้เบิ่ง ใหม่ๆไปเรื่อยบ่ได้เบิ่งเก่าๆจำเจจำซากเนาะครับเนาะ ผูกเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาจดให้เบิ่ง เอาบุญหลอดมาจด เอา กูฮูกูนะครับกูฮูกู เอาเฮ็ดทรงแนวนั้นตัวแม่บ่ เอาคู่ไหมลูก ย่าน เอาคู่ ออกแดงๆ นะครับเนาะ อันนี้ออกจากออกแดงๆ นั่นนะ แต่แม่นบักแดงนี่บ่ เอาย่องไหม เอา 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 เออ ติดแล้วเนาะ กำลังเอามาเมื่อวานครับผม ก็เลยลองมาจดมื้อนี้เลย นกนี่ห่างการต่อมาโดนแล้วเด้อครับเดี๋ยวนี้ แต่ว่ายังเป็น มันเป็นนกต่อ แต่ว่าก็ต้องมาไล่ฝึกใหม่นะครับ เขาเอิ้นว่าเคาะสนิมนะครับ อันนี้ก็ลุงลาวให้มาเล่นเบิ่งครับ ถืกใจค่อยว่ากันแล้ววะ โอเคอยู่ครับ แต่ต้องมาไล่เรื้อใหม่ครับ ไล่เคาะสนิมใหม่เนาะครับเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ต่อโดนแล้วครับ แต่ก็ยังเก๋าอยู่ บุญรอดสิออกอย่างเดียวครับ เอาครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ